โอกาสเดียวที่คุณไม่ต้องจ่าย อยากติดโซลาร์เซลล์แต่ไม่ต้องลงทุนเอง เราลงทุนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครบ สิบสอง ปี ยกให้เลย หอการค้าขอนแก่น ร่วมกับบริษัทไฟฟ้าพลังงานธรรมชาติประเทศไทย NEE จุนโน เอเนจี ประเทศไทย และทอนออฟฮับ ขอเชิญผู้ประกอบการที่มีค่าไฟตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไป ร่วมงานสัมมนาที่คุณไม่ควรพลาด KHONKAEN GO GREEN พลังงานสะอาดเพื่อเศรษฐกิจไทย ลดค่าไฟ เพิ่มกำไรผู้ประกอบการ ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โรงแรมเลอแคสเซีย ขอนแก่น พิเศษสุดสำหรับสมาชิกหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ที่เข้าร่วมงาน รับส่วนลดค่าไฟสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์จากปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนค่าไฟเป็นกำไร ร่วมงานฟรี รับจำกัด โทรศัพท์สำรองที่นั่ง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง แปด เก้า หก เก้า ห้า ขอนแก่นจะไม่แค่ Go Green แต่จะ Grow Strong ไปด้วยกัน